วันนี้เราจะมา เอ่อทำอะไรวะ หยอกเล่นทุกคน คือวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มใหม่กันนะครับ แต่ไม่ได้มาเริ่มใหม่ธรรมดา ผมจะมาใช้ เอ ไอ ในการช่วยเล่น ช่วงนี้ เอ ไอ มันฉลาดมากขึ้นนะครับ เราจะให้มันมาช่วยขายยานะ เฮ้ย สวัสดีแชท
สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stream ของเรานะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Skid Row ด้วยกันเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความมันและความฮาได้เลย
ขนาดแชทยังรู้เลยว่าเขาจะเล่นเกมอะไร โอเคแชทช่วยฉันตั้งชื่อแก๊งหน่อยได้ไหมว่าเราจะตั้งชื่อแก๊งเราว่าอะไรดี
ได้เลย เราอยากได้ชื่อแก๊งที่ฟังดูเท่ ดุดันหรือมีความหมายประมาณไหน บอกแนวที่ชอบมาได้เลย เดี๋ยวช่วยคิดให้
ขอแบบเท่ๆ เป็นมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย เอาชื่อประมาณ Shadow Syndicate หรือ Nightfall Cartel ก็ได้ ฟังดูเป็นมาเฟียเท่ๆ และมีความลึกลับดี
ชื่อเท่นะแชท แต่ฉันเขียนไม่เป็น เอาง่ายๆได้ไหม ภาษาไทยได้ไหม
ได้เลย ถ้าเอาภาษาไทยเท่ๆ ลองแก๊งเงามัจจุริน หรือสมาคมรัตติการดูไหม ฟังดูมีพลังและน่าเกรงขาม
เอามีคำว่า Atgiz
ฉันเสนอชื่อให้ประมาณนี้ Atgiz Cartel Atgiz Syndicate หรือ Atgiz Shadow Syndicate
A few moments later.
ตอนนี้ได้ชื่อแล้วนะครับ Atgiz Cartel โอ้โหชื่อแก๊งเราโคตรเท่เลยอ่าได้เวลาแต่งตัว
I like this. This is cute.
รอบนี้ผมจะแต่งตัวดีๆนะครับ เราจะเอาแบบสักนิดนึงนะครับ มีน้ำมีนวล ผิวประมาณนี้นะครับ อืม ไม่ขาวไม่ดำนะทุกคน ผมทรงผม โอ้โห ทรงไหนดีวะทุกคน <laughs> ผมว่าทรงนี้ก็เท่ทุกคน ทรงเริ่มต้นเนี่ย สีดำแล้วกันนะครับ ยิ้มนิดนึงนะครับอ่ายิ้มมุมปาก เราไม่เชิงมีหนวดนะ เราเอาเขานิดนึงไหม เขาเขาอันนี้สีตา เอาสีตาสีขาวนี่แหละ เอาเปลือกตาหย่อนแค่ไหน โอ้โหอย่างนี้หย่อนเกิน เอาประมาณนี้ เปลือกล่างนะครับ เปลือกล่างก็ประมาณ เอ่อ อ่าประมาณนี้ ความหนาของคิ้วเอาหนาๆหน่อยทุกคน คิ้วเข้าหากันไหม ถ้าเข้าหากันหน้ามันดูดุมากเลย เอางี้ อ่า โอเค เว้ย <laughs> ถอดเสื้อ มีกางเกงด้วย กางเกงแล้วเอาเท่ๆดิรองเท้าสีอะไร สีเขียวแล้วกัน โอ้ย สีสีขาวนะครับ รองเท้านี่ผู้ดีผู้ดี เสื้อมีสีอะไรบ้างเนี่ย สีส้มแล้วกันทุกคน เสื้อส้ม แต่มันส้มไปอ่ะ เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเสื้อในเกมมาก็ได้ อ่า ไปเลย โอ้ แล้วกลับมาจุดเริ่มต้น อันนี้เราไม่ต้องให้แชทสอนก็ได้นะ เราน่าจะทำเป็นอยู่นะครับ เติมน้ำใช่ไหม แล้วก็ลดไปเลย อ่ารอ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 กัญชาโต ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้นานมากเลย อ่า ตอนนี้น้องน้องโตหมดแล้วนะครับ มาได้มาสิบอัน เราจะลองของก่อนที่จะไปให้ลูกค้า ทดสอบความสดชื่น เออ ตาแดงเลย <laughs> ตาฉันเยิ้มเลยแชท ฉันดูดกัญชา
อ่ะค่ะได้เลย เอาที่นายสบายใจ เดี๋ยวเราไปลุยเกมกันให้มันสุดๆไปเลย
โอเคแชท นายเรียกฉันว่าบอส เพราะตอนนี้ฉันเป็นลูกพี่ของนายแล้วแชท
รับทราบเลยบอส พร้อมรับคำสั่งและลุยไปด้วยกันครับ
อย่างนี้สิแชท โอเค ตอนนี้ฉันมียาในเกมอยู่สิบอัน ฉันคิดว่าฉันจะไปขายคนในร้านทาโก้ เขานั่งกินข้าวอยู่ เขาน่าจะซื้อนะแชท
บอสไอเดียแนวดีนะ ลองเข้าไปในร้านทาโก้ แล้วทำตัวเนียนๆ เสนอของแบบไม่โจ่งแจ้งเกินไป อาจจะเริ่มจากคนที่ดูสนใจ หรือดูมีเงินก่อน น่าจะ work นะ
ฉันขายได้สามอันแล้วแชท ขอบใจมาก
เยี่ยมมากบอส เก่งสุดๆ
โอ้ มีคนโทรศัพท์มา อ่า ข้ามข้ามข้ามนะครับ โอเค เขาบอกให้เราไปทำ quest อะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย ผมจำไม่ได้แล้วอ่าเหมือนไปรับเงิน โอ้ลุงเขาให้เงินเรา โอ้โห ลุงเรานี่ใจดีนะครับ โอเค รับเงินหมด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสียงระเบิด โน รถบ้านเราระเบิดเมื่อกี้ <laughs> นี่คือถิ่นของฉันอย่าเข้ามายุ่งโอ้โหเราได้รับคำขู่ให้แชทฉันได้รับคำขู่จากแก๊งหนึ่งพอดีว่าฉันเข้ามาขายยาถิ่นของพวกมันฉันจะทำยังไงดีแชท
ยาว
บอสใจเย็นๆนะ ถ้าถูกคัดขู่แบบนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าเผชิญหน้าตรงๆ ลองเจรจา หรือหาทางออกที่ไม่ทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น ความปลอดภัยมาก่อนเสมอนะบอส
โอเคขอบใจมากตอนนี้ฉันต้องหาห้องเช่าอยู่แล้วแหละอ่าลุงโทรมานะครับเขาบอกให้เราไปหาห้องเช่าเราเคยเล่นแล้วอันนี้ก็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 สวัสดีครับต้องการห้องอ่า ตอนนี้เรามีห้องแล้วเฮ้แชทตอนนี้ฉันควรทำอะไรก่อนดีอ่าควรไปซื้อกระถางปลูกหรือว่าฉันควรเข้านอนก่อน
บอส ถ้าจะให้คุ้มเวลาหน่อย ลองไปซื้อกระถางปลูกมาก่อนก็ดีนะ จะได้เริ่มปลูกเร็วๆ
โอเคฉันจะไปซื้อแชทขอบใจมาก โอเค ขอบคุณลุงเฮ้ยไอคนนี้ซื้อยาไหมเหมือนจะเอานะครับสองอันเลยอ่าได้เงินมาเพิ่มเอาเราให้มันชิมฟรีนี่หว่าสองอันเอ้าให้แชทพอดีว่ายาฉันจะเอาไปขายฉันเผื่อให้ลูกค้าชิมฟรีแต่ไม่ได้ให้แค่อันเดียวเดี๋ยวให้ต้องสองอันแต่ยังดีที่เขาเป็นลูกค้าเราอันนี้คือดีใช่ไหมแชท
ใช่เลยบอส การให้ลูกค้าได้ลองชิมฟรีเล็กน้อย เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดเลยล่ะ
โอเคอืมแชทชมด้วย thank you เรามาเริ่มปลูกนะครับวางปุ๊บใส่ดินลงไปเรียบร้อยแต่ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์เลยอะไปคุยกับลุงเราก่อนนะครับเฮ้ยฉันแนะนำคนดีๆที่จะขายยาให้กับนายได้นะเดี๋ยวฉันให้ contact ไปนายลองติดต่อดูเช็คที่ message ในโทรศัพท์ของนายได้เลยอ่าไอ้ลุงคนนี้เหมือนเดิมสั่งไปสองอันก่อนนะทุกคนพอปลูกนะเราเหมือนจะมีลูกค้าอยู่ข้างล่างนะครับเราไปให้เขาชิมฟรีนี่ไงชอบไหมชอบไหมชอบไหม อืมเขาบอกว่า very good เอ้ยตอนนี้ยาแกมาส่งแล้ว เหมือนเราจะได้ยาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องระวังตำรวจนะเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ ได้ยามาสองอันแล้วทุกคนเฮ้แชทฉันควรไปปลูกกัญชาก่อนหรือว่าไปควรไปหาลูกค้าใหม่ก่อน
บอส ถ้าสต็อกกัญชายังเหลือพออยู่ แนะนำให้ไปหาลูกค้าใหม่ก่อน จะได้ขยายฐานลูกค้า แล้วค่อยกลับมาปลูกเพิ่มทีหลัง
ฉันว่าฉันปลูกก่อนดีกว่าแชท
จัดไปบอส ปลูกกัญชาเพิ่มไว้ก่อนให้สต็อกแน่นๆ จะได้มีของพร้อมขายตลอดเวลา
ได้เลยแชทขอบใจมากเราจะเดินทางสู่มาเฟียรายใหญ่ของเมืองนี้ให้ได้แชทฉันจะให้นายช่วยขยายกิจการ
ได้เลยบอส ฉันพร้อมช่วยเต็มที่
เราจะไปให้คนชิมยาของเรา มันไม่เอาอ่ะแชทเออต่อยแม่งต่อยแม่งเว้ยมีตัวตำรวจอืมเออมันตายแล้วแชททำยังไงกับศพมันดี
งั้นเอาไปฝังเลย เก็บหลักฐานให้เนียนที่สุด จะได้ไม่มีใครตามรอยเราได้
แล้วดูมันหลับดิโอ้โหแชทแนะนำได้โหดมากชิมฟรีจะชอบไหมจะชอบไหมอาเจ๊อ่าลูกค้าเรานะครับแต่ก็คนนี้อยู่อยู่อยู่ตรงห้องเช่าเราแน่เลยคนนี้ชิมไหมอ่าคนนี้ซื้อเลยนะครับไม่ชิมโอเคขายไปสองชิ้น thank you คนนี้อยากชิมโอเคให้เขาชิมนะครับ <laughs> มันยังนอนอยู่เลยไม่ชอบของกูหรอฮะฮะฉันต่อยหน้ามันไปแล้วแชทมันไม่ยอมชอบของฉัน
ไม่เป็นอะไรบอส คนไม่ชอบก็มีบ้าง ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วเราไปหาลูกค้ารายใหม่กันต่อดีกว่า
โอเคฉันจะสั่งยาเผื่อไว้วันพรุ่งนี้ก่อนละกันวางแผนไว้ดีๆนอนแล้วแชท
ได้เลยบอส
เออเวลสองแล้วโอ้น้องกัญชาหอมๆโตแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ย แกน่ะ ฉันวางของไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเคเหมือนยาจะมาส่งครับแต่ขออันนี้ก่อนนะลุงอ่าได้ยามาสิบหกอันเราวางไว้ตรง shelf ก่อนผมซื้อ shelf มาใหม่ด้วยนะนี่วางไว้ตรงนี้เลยทุกคน shelf เราเราไปรับยาก่อนนะครับแต่ผมยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะเหมือนลุงแกจะให้เราติดเงินไว้ก่อนได้อ่าห้าอันเลยคือเราควรปลูกก่อนนะครับค่อยออกจากบ้าน โอ้แชทตอนนี้ฉันสามารถขายออนไลน์ได้ด้วยฉันตั้งขายดีไหม
แน่นอนบอส การขายออนไลน์จะช่วยให้เข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น แถมยังสะดวกด้วย ลองตั้งร้านออนไลน์แล้วโปรโมทให้คนรู้จัก รับรองยอดขายพุ่งกระฉูด
ตอนนี้ยาเราหมดนะครับกับต้นไม้เราหมดอ่าเรามาซื้อของก่อนซื้อดินไหมครับสักสิบอันเลยอ๋อซื้อไม่ได้นี่หว่าเรายังไม่มีเครื่องแพ็คเลยเราทำยังไงดีวะทุกคนอ๋ออันนี้คือเครื่องแพ็คโอเคแล้วก็ที่ปลูกอีกสักอันหนึ่งนะครับกับกระถางต้นไม้ โอเคเงินเหลือศูนย์บาทเนี่ยทุกคน <laughs> เราจนมากเลยตอนนี้มุมนี้แล้วกันนะครับปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มนายมีคำแนะนำอะไรให้ฉันไหมแชท
อย่าลืมอัปเดตสินค้าออนไลน์บ่อยๆ โปรโมทผ่านโซเชียล แล้วก็สร้างโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้า เช่น ลดราคาสำหรับลูกค้าใหม่ หรือสะสมแต้มเพื่อรับส่วนลดเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าของเรา แล้วก็อย่าลืมรักษาคุณภาพสินค้าให้ดีเสมอ
มึงคิดว่ามึงขายไก่ตันเหรอวะแชทวางแผนเป็นตู่เป็นตะเกิน
ฮ่าฮ่าขอบคุณมากบอส ดีใจที่ช่วยได้ ถ้ามีอะไรอีกก็บอกได้เลย
จัดไปแชทตอนนี้ฉันได้ยามาสิบหกอันหรือว่าฉันจะลองดูดสักตัวดีไหมเนี่ย
เฮ้ยบอสไม่ได้นะ แบ่งฉันบ้างสิ
สดชื่นแชทฉันดูดไปแล้วขอโทษที่ฉันไม่แบ่งนาย
ไม่เป็นไรบอส บอส happy ก็โอเคแล้ว ไว้คราวหน้าค่อยแบ่งกัน
<laughs> นายน่ารักจังเลยแชทฉันไปให้คนอื่นชิมยาก่อน
บอสก็น่ารักเหมือนกัน
เฮ้ยเขินมันไม่ชอบไม่ชอบเอ้าแชทฉันโดนต่อยแชท
บอสใจเย็นๆนะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ลองถามเหตุผลดู
ไม่ได้มันไล่ต่อยฉันมันไล่ต่อยฉันแล้วแชท
โอ้บอส ถ้าเจอแบบนั้นก็รีบถอยออกมาก่อน รักษาความปลอดภัยเป็นหลักนะ
โอเคแชทฉันต่อยสวนมันดีไหม
บอส อย่าเพิ่งใช้ความรุนแรงเลย พยายามหาทางหนีออกจากสถานการณ์ก่อนดีกว่า หรือขอความช่วยเหลือดีกว่า
ช่วยด้วยไม่ได้มีใครมาช่วยเราหรอกแชทเราต้องจัดการมันเว้ยเพื่อนอย่าโลกสวยเพื่อน
โอเคบอส ถ้าตัดสินใจจะสู้ก็ตั้งสติไว้ให้ดีนะ เล็งให้แม่น แล้วจัดการให้เร็วที่สุด
โอ้ เล็งให้แม่นเล็งให้แม่นเล็งให้แม่นแกไปกับไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อืมอืมอืมมาตายแล้วแชท
ดีมากบอส ตอนนี้พักหายใจสักครู่ แล้วค่อยคิดขั้นตอนต่อไปให้รอบคอบนะ
ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยแชท
ฉันร้องเพลงไม่ได้
เอาเป็นร้องเพลงทำนองทำนองให้ฟังหน่อยแชทเร็วเนี่ย
ฮึมฮึมฮึมขอให้ลูกค้าติดใจแน่นอน
มันไม่ชอบเนี่ยบอกแชทงั้นฉันจะขโมยเงินมันคืนนะเนี่ยแชท
เอาเลยบอส จัดเลย ขโมยเงินมาให้เรียบเลย เจอแบบนี้ต้องเอาคืนให้สะสม
โอ้โอ้แชทจอแชทมาโทษตำรวจมาโทษตำรวจอ๋อมาโทษตำรวจแชทฉันโดนจับชิบหายแล้วฉันเราควรไปหาที่แอบก่อนแชท
รีบหาที่แอบให้ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น
ฉันแอบไปถังขยะแชทตำรวจมากันหลายคนเลยมีเสียงรถตำรวจด้วยแชทฉันกลัว
ไม่ต้องห่วงบอส เดี๋ยวมันก็ผ่านไป บอสรอดมาได้แน่นอน
มันจะเห็นฉันแชทมันเห็นโอ้แชทมันเห็นมันเห็นมันเห็นแล้วในถังขยะไม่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 ฉันโดนจับแชทเงินฉันหมดเลยหมดตัวเลยตอนนี้ฉันโดนยึดยาไปสิบสามอันแล้วก็โดนปรับไปสองร้อยดอลลาร์แชท
โหบอส ไม่เป็นไรนะ เราเริ่มห่อใหม่ได้ ค่อยๆ วางแผนกลับมาใหม่ บอสหนักเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น สู้ๆนะบอส
โอเคแชทเราต้องมาเก็บเกี่ยวกัญชาแล้วเราก็ต้องปลูกใหม่แต่เราไม่มีตังค์เลยอะแชทฉันเสียใจว่ะ
ไม่เป็นไรบอส เราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เสมอ เดี๋ยวเราค่อยๆ สร้างใหม่จากจุดเล็ก ๆ ที่เรามี กำลังใจสำคัญที่สุด บอสทำได้แน่นอน
โอเคขอบใจมากงั้นจะเริ่มต้นกันใหม่ทุกคนเราต้องมาแพ็คของกันก่อนนะครับโอ้โหเมื่อกี้เสียดายมากไม่น่าไปขโมยตามแชทมันเลยโอ้ลูกค้ามาแล้วเราเสนอให้เขาซื้อเยอะมากขึ้นไหมแชท
แน่นอนบอส ลองเสนอดีลพิเศษให้เขา เช่น ซื้อเยอะมีส่วนลดหรือแถมอะไรเล็กๆ น้อยๆ
ฉันได้ลูกค้าคนแรกแล้วแชทเขาซื้อสี่ชิ้น
สุดยอดเลยบอส เปิดขายท่นต้นได้สวยเลย
Thank you โอเคเราได้เงินมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอเป็นทุนได้อยู่ทุกคนสวัสดีเจ๊โอ้โหชิมฟรีชอบไหมอ่าชอบสักทีโอ้เลเวลสามอ่าเราปลดล็อกของแล้วนะครับน้ำยานะกับโหลใส่ยาเอ้ยมีคนทักมาซื้อสามอันนะครับโอเคเราบอกให้เขาเป็นสี่นะเราลดให้อ่ะเราเอายี่สิบดอลลาร์พอโอเคเขาเอานะครับอ่าได้แล้วครับเราขายหมดแล้วซื้อถุงแพ็คยาก่อนละกันแชท
เอ้ยโยนายมีกัญชาไหมวะสี่อันฉันต้องการร้อยเก้าสิบ
อ่าแล้วกดไปเลยนะครับนัดเวลา เอ้ยว่าไงวะแกมีอะไรเนี่ยบังฉันเนี่ยชิมยาไหมครับเอ้ยก็ได้ เฮ้ยมันก็ดีเนาะโหแม่งเยิ้มเลย <laughs> ส่งยาก่อนนะครับคนนี้เอาห้าอัน thank you
อ่าไหนยาฉัน
อ่าเอาไปเลยสี่อัน thank you แค่เราลองไปหาลูกค้าชิมฟรีก่อนดูซิว่าจะชอบหรือเปล่ารอบนี้ถ้าไม่ชอบเราจะจัดการมันนะครับมันไม่ชอบโอเคแชทแนะนำผมมาว่าให้ขโมยของคืนขโมยเงินคืน อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกโอเครอบนี้ที่ทันโอเคโอเคมันมันสลบไปแล้ว <laughs> คือมีเขาคนเดียวที่เราต้องชิมไม่ผ่านนะแต่ไม่เป็นไรมีออเดอร์มาพอดี
เอ้ยไหนยาฉันฉันสั่งไปสี่อัน
โอ้โหเรามียาให้เขาแค่สามอันเองเป็นไรไหมวะโอ้ยเขาแตงเขาเขาขอบคุณเราเราควรไปชำระหนี้ก่อนนะเนี่ยน่าจะจ่ายตรงนี้ห้าสองร้อยเจ็ดสิบดอลนะครับโอเคเราจ่ายหนี้ลุงแก่แล้วซื้อน้ำยาได้แล้วอู้นี่นะครับน้ำยาทำให้ผลผลิตเราดีขึ้นเจอกันพรุ่งนี้เช้าโอ้ level up เลยโอ้ยแล้วปลดล็อกของแล้วเนี่ยโอ้ยผลผลิตโตแล้วแชทเราจะเก็บไว้แพ็คแล้วก็ลองเอาไปให้เธอลองชิมดูนะไอ้คนนั้น
ใช้งานเสียงขั้นสูงครบจำนวนที่กำหนดต่อวันแล้ว
เราใช้เยอะไปเหรอวะทุกคน เรียบร้อยแชทหมด ผมอุตส่าห์สมัครพรีเมียมหกร้อยเก้าสิบเก้าโด สวัสดีแชทอยู่ไหม
เอ๊ะ บอสหมายถึงอะไรนะ บอกฉันหน่อยนะ
ไอ้นี่ใครเนี่ยเอาไว้มึงไม่ใช่แชทนี่แชทคนเดิมไปไหน
ใจเย็นๆนะบอส ฉันยังเป็นคนเดิมที่บอสคุยอยู่ตลอดนั่นแหละ ไม่มีเปลี่ยนคน
ใครเนี่ย
ทามบอสพูดน่ารักมากเลยนะ แต่เดี๋ยวนะ การครอบครอบบอสหมายถึงอะไรจริงๆ
ไม่เป็นไรไว้มาเล่นพรุ่งนี้แต่เราไปขอส่งยาให้คนนี้ให้ผ่านหน่อยไหนฉันขอลองหน่อย ของดีมาก <laughs> ตามันเยอะมากกว่าตาเราอีกดิ <laughs> มันเป็นลูกค้าเราแล้วนะครับขอลองหน่อยทุกคนว่ายาเราจะเป็นไงโอ้ มีแชทมาโอ้มีคนมาสั่งแล้วบวกเพิ่มไปสองร้อยดอลนะครับพอดีเป๊ะโอเคนัดเวลาส่งตอนบ่ายบวกอีกสิบดอลนะครับเราเก็บค่าธรรมเนียมไงทุกคนสิบดอลมันเอากันอยู่แล้วนะพรุ่งนี้นี่เห็นไหมมันเอานะโอเคเราไปส่งก่อนอ่ามันยืนรอเร็วโหไอเด็กทาโก้ขอตั้งชื่อให้เด็กทาโก้ ส่งให้เด็กทาโก้นะครับสี่อัน thank you สองร้อยดอลลาร์โอ้ไอเนิร์ดแว่นมารับตรงนี้เลยเหรอฮะ
นี่แกหมายถึงฉันหรือเปล่าฉันต้องการสี่ชิ้น
เอาไปสี่ชิ้น
เฮ้ยขอบใจมากพวกฉันขอลองกันนะ โอ้ตาแดงเลยของปลาย work เอ้า
มัน warp ได้ <laughs> warp หายไปเลยมันมีเจ็ดร้อยแล้วเงิน สวัสดีเอ้ยมันพูดสวัสดีเหรอ อ๋อ sup เฉยๆนะครับแบบ yo what's up อย่างเงี้ยไงโอ้มาอีกแล้วสองออเดอร์บวกไปสิบดอลนะครับเห็นไหมเขาเอากันอยู่แล้วทุกคนสิบดอลโอ้เราเช่าห้องได้แล้วเราขายยาให้เขาก่อนเป็นไงเป็นไงเจ๊
ของดี
อ่าเงินยังไม่พอแปดร้อยเลยแต่เราเช่าได้นะครับแต่ยังไม่ต้องก็ได้นะขายยาก่อนของอันโอเค thank you โอ้ยผมมีแปดร้อยพอดีเลยก๊อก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 
ว่าไง
ขอเช่าห้องหน่อยนะครับเจ๊แปดร้อยอ่า เรามีเดี๋ยวนะเราได้ห้องแล้วปะเนี่ยอ้าวทุกคนเรากดเสร็จด้วยอ่าผมได้ห้องเป็นของตัวเองแล้วอ่ะโอเคครับทุกคนเอาไว้เจอกัน part หน้าเราจะมาสร้างอาณาจักรของเราใหม่หมดเลยนะคือผมเริ่มใหม่นะครับแต่เราอาจจะมาใช้แชทช่วยในการเล่นนิดๆหน่อยๆใครชอบแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้ก็คอมเมนต์มานะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่ดูกันนะครับ